สวัดีสวัสดีูุสาวมีแบบสำรองแบบไหนแนดอมีลายราคามีลายหนึ่เยอ่ะตัวนี้จะเป็นมันย่แบบซ้งดแอมตนี้ห้าหมื่ตัวนี้ห้าหมื่นตันนี้สานี้เป็นของปลอมมาตัวนี้มันจรเิร์นดีราคาแสนหกสิบพันแตัวนี้ตัวนี้อันสจะใส่เองที่ว่อตัวห้าหมื่นเลยม่ใส่เอง อ่ซื้อไปให้นองอ๋อซื้อไปให้นองเอาเล่นเกมอยบเาเป็นพามก็ไดอนมีสีหมจะมีห้าหม้ตัวเท่าไหร่เนาะสามตัวนี้เนี่ยสามเนสี่กันสิแต่ว่ามันยอะเลยสงบงโมงหา mỏ ăn ngon rất là ok cho đi nhau nè nhau gì thì khai nhau khai hết thúng rồi cái gì khai được thế <laughs> wow, ha thật nhạc bà คลคนคลายเงี้มันคล้องกันลายอ่ะอ้าวมาแววค้องฝากต่อหนังพี่น้องะ สบายดีมันมันจะไมันมีมีคนมันพางาสั่งครับนะโสดบอโสดแหนบอฮะลายวินอ้แดงผมธรรมดาสั่งนี้โสดบอโสดต่อยวัเทินบอ ห้องฝาเอาหองฝานอนทักษิเป็นยังทักษิเป็นยังทำเลยยังหูเลยเป็นยังไเดี๋ยวมึแก้ขึอนหุ่เลเดี๋ยวแก้ยังโมได้เดี๋ยวโดนปนกลางทางเน้

เจ้าคือมาอันเดียวทางมาตองอันเรืเอออการเด่งน่าเทากัรกด้เใา่ซหอ๋อซีจหนาหรอจ๊ะตั้งเี็นว่เออเราบเบิงเรส่ายไปเลยล่ะกัอือทุกทีแ้สามแสนีิค่าพิเศษโดยโดยขอบใจหลายๆ ส <c oughs> วัสดีพี่น้องพ่อเพื่อนแล้วพี่น้องอันนี้ก็เป็นกล่องของฝากเนาะมาจากไทยพี่น้องตากาเานี่ยเป็นกับเข่าเนาะมันงูอื่นหูเทาเนาะแต่ก็จะเป็นผิดกระลำมักถั่วเนาะพี่น้องตะกาอันนี้จะเ,เป็น แทรอลดแรอลกลับไปกับเผาน้านอนททนพี่น้องลูกขนขึนเลยแก็อนี้จะเป็นหมูน้องพี่น้องเนื่อหมูแ้่กระดูกหมูกระดูกหมูแล้วยมต้มเอเนาะหมูนีโละหาสิบพันกี่นาะพี่น้องเนี่ยอันนเออเนี่ยแต่เป็นเงินไทยกับวามอยกว่าบาทเกอบ่องอยนาะ <ở Australia> แล้วก็ปลาปลากุฏีปลากุฏว่าเฮาไม่มีตังค์ปลากุฏอีโนะละซีซีเป็น้องโรนเนาแล้วก็อันนี้เป็นพลาโบแบงปลาโบแบงของหมอจุ๊พี่น้องยมือถือฝากซื้อปลาโบแบงราคาค่าตังกล้องเาเห็นเนาะ ีน้องมัลุ้นคองฝาเขาชักเป็นยังไงน้องพี่น้องก่อนอื่นก่ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับขอให้พี่เนาะทางเมืองเนาะคุณเนาะมีจะรู้ก็ผ่านแข็งแรงมีความสุขความเจริญเนาะเรามีความสุขความเจริญเนาะขอให้พี่ คมบังเลยตีตีตั่งใจไห้เนาะยังวาน่วะยังเสืออรเนี่ยเสืออไรเนี่ยงโอ้ยพี่ <ś red> หน้ามองยายสวยสวยข้าคือยมมทูตมารับต you know ัวเธอมานครับสวยสวยมามาลุ้นกันเลยแบบนี้ยังเลยก็แบบยังนี่แม

ว่ไดเนาะเออแวนี well> oh, p, o, 4> 4่สวยๆ้าากองนะสามสิบสันเกบน้องีน้องสามนกีกะ ค่อยพับตีมีไต่อนี่ารเไแล้วรเลนี่าต่างกันาเป็นมีานนี่ขอบคุณมากนะครับนี่ ขอให้พี่มีความสุขและก็ขอให้จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะขอบคุณที่ให้กำลังใจไกม่มาตลอดเนาะแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะขอบคุณครับพี่ของคนไทยครับผมกาเลยพูดภาษาไทยนะครับขออนุญาตนะครัค้พี่นะีเงาุกท่านเนาะขอขนะขอขนะุญาตหลายๆเด้อนะ แล้วพี่น้องสำหรับทีมนกีก็ขอจบลงในสน,น,น,นาพี่น้องเด้พีอนหกินน้าพี่น้องยีใแม่าุดคนที่สก่อนขาให้ทุกท่านจงนี้นนนนต้อ,องฝ่าแข็งแรงลำดวยเงินทองมีสุขภาพเด้อสำหรับทีมนีดีใจาลายเาไมเสือ่อชาตัวพีน่น้นนองน,นี้เนะประสบควาสำเร็จเนาะในที่ตั้งานเลยตาเอาไ้ี อะไรก็ตเนาะเือว่าเรื่อว่าอาวีทีมีความสุขคอยที่มีความสุขตลอดไปแต่้าทีมีความถุกคอยที่มันถูกมันสมเคอยเริเจริญเนาะอสขนาพี่น้องพี่น้องสบายดี